กูก็ลงแบบไม่มีโก้เหมือนกันลงมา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 ดันมาดันมาดันมาลงมาลงมาลงมามันมีตัวขึ้นไม่ทัน รอคันเลยรอคันได้เลย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่เดี๋ยวระวังระวัง space ก่อน
นานนี้
space ก่อนครับ space ก่อน space ก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร fake แค่ fake แค่ fake แค่ fake 5 4 3 2 1 สเวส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 ดิฟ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 พี่แคป สวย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 รอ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 ดัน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 รอ demon พ็อกดันดันก่อนคิวรีวิวคิวรีวิวตัวในเราเดี๋ยวก็ตายแล้วน่ะพันอ่ะเออตายดันต่อดันต่อสเวสขึ้นเนินมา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 สวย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 ลงกลับไปด้านล่างลงกลับไปด้านล่างลงด้านล่างลงด้านล่างลุกนอนทิศลุกนอนเวสลุกนอนเวสดัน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 ขัดได้ขัดขัดได้ขัดสปิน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 วางได้วางวางได้วาง5 4 3 2 1ดิฟนอนเวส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  นั่นแหละสวยเพื่อนดันต่อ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 ดันเวสดันเวสดันนอนเวสดันนอนเวสต่อดันต่อครับดันต่อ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 เอา
ที่อยู่เสานะ
ดึงกลับมาดึงกลับมาดึงกลับมา space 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 ลุกลุกเสาวิทลุกเสาวิทลุกเสาวิทลุกเสาลุกเสาลุกเสา5 4 3 2 1ที่ผม cap stun cap stun cap stun มาแล้วดึงลงดึงลงดึงลง
วิ่งไม่ทันมันไม่มีบู
ไล่ต่อไล่ต่อเอาไพ่แตกเอาไพ่แตกเอาไพ่แตกไพ่แตกจบครับรูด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 
มันมีพารอบอีกตัวข้างบน
สเปซ ไอ้นี่ยังรู้ยัง
คุณเจมส์ไปคุณเจมส์
เมาตับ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 
กลับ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 รอตาเต้รอตาเต้กลับมากลับมาดันไปเรื่อยๆดันไปเรื่อยๆ ดันไปดันไปรอตาเต้
แคบแล้ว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 
ไล่ฆ่าไล่ฆ่ามัน
เอาเขาวิ่งในเขาวิ่งในเขาวิ่งเขาวิ่งเนี่ยด้านขวาเนี่ยเขาวิ่งเนี่ย
ไหลมาแล้วไหลมาแล้วไหลมา ไหลมาแล้วไหลมาแล้วฟัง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 รอรวบรอรวบมี damage ไหม5 4 3 2 1เลียมเบรกลงเลียมเบรกลงเลียมเบรกเลียมเบรกเลย จัดมาไอสัตว์
ผมลากขาวิ่งกลับให้ด้วยเอาเลย
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วรอเซตรอเซตดูสวิตดูสวิตอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดูสวิตดูสวิตดูสวิต อ่ะ
มีวอล์กมามีวอล์กเข้ามาตาเต้มีวอล์กเข้ามา
มาไหลมาก่อนไหลมาสวิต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 
วอล์กลงวอล์กลงเขาจะเกียร
ไหลมาสวิตไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหลมาสวิต space space ก่อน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  space ดีๆ space ดีๆ space ดีๆ ระวังระวังไม่เป็นไรไม่เป็นไร space ดีๆ space ดีๆมันลง damage ไม่ได้5 4 north east 3 2 1 north east ในเรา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  ดึงกลับครับดึงกลับดึงกลับดึงกลับไอ้เหี้ย ดึงกลับเซาดึงกลับเวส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 คิวรีวิวในเราคิวรีวิวในเรามี demon กูมี demon ให้กูมี demon ให้อดทนไว้อดทนไว้ อดทนไว้รอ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 ถ้ามัน cap demon ถ้ามัน cap demon น่าจะ cap ปลอมน่าจะ fake น่าจะ fake ดึงก่อนรอ5 4 3 2 1ชวนในเราชวนในเราดีดีดีบิ๊กแคปบิ๊กแคปสวิต สวยสวยสวยขึ้นน็อตขึ้นน็อตขึ้นน็อตเดี๋ยวแคปเดมอนให้เดี๋ยวเดมอนให้เดี๋ยวเดมอนให้ขึ้นน็อตมาก่อนขึ้นน็อตมาก่อน เดมอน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  ลงเท้าลงเท้าวอล์กเท้าวอล์กเท้าเพื่อนวอล์กเท้าฟังกูฟังกูวอล์กเท้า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 ดูเสาอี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 5 4 3 2 1รอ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 ก่อนรอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งโคก่อนโคก่อนอย่าเพิ่งครับรอลุงรอลุงรอ5 4 3 2ทางรถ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 พี่แคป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  นั่นแหละนั่นแหละระวังสเปซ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  ดีมันสิสวยสวยสวยรอรอมึงทับเลยมึงเหยียบเลยมึงเหยียบเสาอีต่อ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 เหยียบเสาอีต่อมึงเหยียบเสาอีต่อเสาอีเดินมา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 เสาอีเสาอีเห็นเบอร์มาป่ะเห็นเบอร์มาชุดวิวชุดวิว5เบสนะ5เบสเบสเบสแล้วมึงขัดไว้ก่อนขัดไว้ก่อนขัดไว้ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังเข้าใจอยู่กูดาวมา5 4 3 2 1ช่วงต้นไหนสเวต เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อย เดี๋ยวเดมอนให้เดี๋ยวเดมอนให้ท่านพี่แคปกูเดมอนดึงกลับมาดึงกลับมาสวิตเดี๋ยวพี่แคปกูเดมอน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  เออสเปซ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 ดึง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 เสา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 ลุกเสาอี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 ในเราเหยียบไว้เหยียบไว้ในเราในเราในเรา4 วิ 5 4ลุกเวทลุกเวท เอ้ยคิงเมกสวิต3 2 1สวิตคิงเมกมาไหลมาบิ๊กแคปบิ๊กแคปบิ๊กแคป3ตัว
ที่ไหนที่ไหนคุณนายที่ไหน ขอทิศหน่อย
มาเลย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 ต่อเลยเซาอีต่อครับเซาอีต่อเซาอีต่อเซาอีต่อ เก็บพระมันเก็บพระมัน2-0ในสัตว์พิมพ์ไปดิ
3 3 ไม่ใช่2 3 3 0
ไม่กูจะเก็บพระมันกูจะเก็บพระมันนั่นแหละแล้วต่อแล้วต่อแล้วต่อเฮฟวี่เมตแล้วต่อเฮฟวี่เมต5 4 3 2 1เฮฟวี่ฟักกิ้งเฮฟวี่เมตไอ้สัตว์เอาดิเหี้ย2-0พี่ไป2-0
3 3รอบที่3แล้วจาน
นอนนอนนี่นอนนอนนอน
ช็อตมันอยู่นี่ช็อตมันอยู่นี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วกำลังไปลุกนอนลุกนอนถอดถอดถอดวิ่งอยู่ถอดวิ่งอยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอ้สัตว์
ตีสอง ตีสองตีสองตีสองตีไหนครับตีสองตีไหน
ไอเวน
มันจบยังบอกทีว่ากูกด OC ให้จะมาจาก
จบแล้วจบแล้ว
มาสวนตายเลยว่ะเต้ผม
มา
แม่งเอ้ยมัวแต่เดินหาพอเท่าอยู่กันฝั่งไหน
มันสู้รอบที่3แล้วนะ
จุดเกิดเหตุเพราะไอ้โค้กเลยสัตว์ไอ้โค้กโดนเกี่ยว
เกี่ยวเพื่อนกลับมา
ไม่ เขาเกี่ยวเพราะว่าเขาหลุดไป
เข้าใจอยู่ อ๋อรีเกียร์ไว้โค้กแล้วเดี๋ยวไปนี่
เฮ้ย โอ้ได้ยินกูเปล่า
เอารอเช็ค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 ครับ เอารอเช็คเอารอเช็ค
50
ไม่กูจะบอกว่ามันกูพังไปแล้วไอ้เหี้ยไม่ได้ยินเลย
ไม่แตกมันดังเกิน
ใช่เสียงโคตรดังเลยตอนนี้